สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดจะมาวิเคราะห์กราฟดัชนีนะคะสำหรับใครที่ชอบเทรดทองนะคะ แล้วผ่านมาเจอคลิปนี้ก็สามารถไปดูคลิปวิเคราะห์กราฟน้องทองย้อนหลังได้เลยนะคะ ที่ YouTube เพจนี้แล้วก็ Facebook ชื่อเดียวกันนะคะ ก็เดี๋ยวแอดมาแชร์นะคะ เมื่อวานแอดมีการเล่น ดี อี สี่สิบ มา แต่ว่าจังหวะแรกแอดเล่นเนาะ จังหวะที่สองก็มีส่งตีแนวให้นักเรียนในกลุ่มเนาะ แนวเนี้ยมันเพิ่งเริ่มต้นเทรนเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าจังหวะมันเป็นจังหวะขึ้นต้นเทรนใหม่เนี่ย เราจะสามารถเก็บไกลได้เนาะ แล้วดัชนีวันนี้ก็ทรงง่ายมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าทรงไหนง่ายนะคะ หรือว่าโครงสร้างตัวไหนง่ายแอดกล้าพูดได้เลยว่าทรงนี้ง่ายมันจะตีแนวง่ายค่ะ ถ้าทรงไหนแบบยากมากๆก็จะพูดเลยว่าทุกคนก็จะได้ยินบางคลิปเนาะที่แอดมาทำคลิปวิเคราะห์กราฟหรืออะไรอันไหนง่ายแอดบอกง่ายอันไหนที่แบบว่าโอ้โหกราฟแบบทรงเวียนหัวแอดก็จะบอกเลยว่ามองไม่ออกเพราะว่าทุกการตีแนวทุกการวางแผนอย่างเงี้ยก็เป็นคนส่งตีแนวเองนะคะ ตรงนี้เลยอันไหนง่ายตีเลยแล้วมันจะพุ่งแรงนะคะ นี่ก็ ดี อี สี่สิบ เมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวแอดจะตัดกราฟแล้วก็แชร์แบ่งปันทุกคนว่าทำไมแอดถึงกล้าเข้าตรงนี้เนาะ อันนี้เรียกว่ามันเป็นจุดวัดใจแล้วกันจากประสบการณ์แล้วกัน จากประสบการณ์ในอดีตนะคะ ที่มันบอกแอดว่าเออตรงเนี้ยถ้าลงมาตรงนี้ไม่ควรหลุดแล้วนะ ควรตั้ง stop loss สั้นๆ แล้วก็มีสัญญาณการกลับตัวของแท่งเทียนแล้วก็พิจารณาเล่นนะคะ ถ้าเรามองใน time frame เอ็ม หนึ่ง เนาะ ดี อี สี่สิบ เนี่ยกราฟก็จะวิ่งช่วง London Session บ่ายสอง คือรอบแรกของเขานะคะ ทีนี้พอกราฟวิ่งขึ้นไปนะจะไม่ตามไม่ตามมาของ ถ้าใครจะเล่นช่วงจังหวะตลาดเปิดเล่นได้ไหมได้ แต่ว่าต้องมือไวมากๆนะคะ การเล่นตลาดเปิดเราจะไม่ถือกาว เราจะเล่นแค่ยิงแค่ สองสาม แท่ง หรือว่ายิงแค่ สอง อาร์ อาร์ หรือว่าตามโครงสร้างราคาจากรับไปต้าน แล้วกราฟมันพุ่งดีดกลับรุนแรงให้เราเก็บกำไรทันทีอันนั้นเป็นการ scalping สั้นๆแบบสนุกสนุกได้ แต่ถ้าเล่นเทคนิคปกติทั่วไปที่ไปตามโครงสร้างราคาวางจุด เอส แอล ที่มีเหตุผลเราก็เล่นตามเทคนิคตามระบบเทรดทั่วไปที่ปล่อยตามแผน แต่ว่าถ้าเล่นจังหวะตลาดเปิดกราฟพุ่งไป สี่ห้า อาร์ เลยมีไหม บางวันมีนะคะ จังหวะตลาดเปิดโครงสร้างมันไปในทิศทางอิทธิพลของเทรนเดียวกันเนี่ยมันทำให้กราฟวิ่งแรง หรือว่าในบางครั้งก็แค่นั่งมองเฉยๆเข้าไม่ทัน ในบางครั้งเนี่ยตั้งสติได้จ้องมาแล้ววิเคราะห์กราฟไว้ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วไอ้สองทุ่มครึ่งเนี่ยมาแน่นอนนะน่าจะกดเลยนะคะอ่ะทีนี้ ดี อี สี่สิบ เนี่ยเมื่อวานแผนนะเข้ามาเดี๋ยวไปตั้งแต่ time frame ที่หนึ่งแล้วกัน อยากให้ทุกคนเห็นโครงสร้างราคาเนาะโครงสร้างเนี่ยมันเป็นขาขึ้นกราฟโครงสร้างของ ดี อี สี่สิบ น่ะแอดมองว่าเป็นเทรนที่สวยนะ จริงๆ ยู เอส สามสิบ ยู เอส หนึ่งร้อย ก็สวยเหมือนกันนะคะ ทีเนี้ย สาเหตุที่เทรดตรงนี้เพราะว่าลอนดอนเนาะเราต้องเริ่มก่อนเอเชียนี่น้องทองลอนดอนมาจัดน้อง ดี อี ต่อนะคะ โครงสร้างเนี่ยมองง่ายๆเลยมันเป็นเทรนขาขึ้นวิธีไล่กราฟหาจุดเข้าเทรดเราก็ต้องมองเทรนก่อน จากนั้นก็ต้องมามองหาโซนเนาะที่เหลือก็ confirm ด้วยเทคนิคที่เรามีเพิ่มเติมแหละ แล้วแต่ว่าเรามีอ่า indicator ตัวไหนหรือตัวไหนที่สามารถประยุกต์ใช้เทรดได้แล้ว win rate มันดี เวลาได้ต้องได้ให้มากกว่าเสียแล้วก็งัดชุดนั้นเลย สาเหตุที่เข้าจังหวะแรกนะคะ ชุดนี้ราคาเนี่ยในอดีตเห็นไหมเกิดการ break out ราคาลงมา retest retest ก็คือ reject นั่นแหละอันเดียวกันติด reject ไม่สามารถที่จะหลุดแนวได้ก็บ่งบอกว่ามันมีแรงซื้อกลับ สุดท้ายเนี่ยเขาก็มีแรงขายลงมาเพราะมันไม่ทำ high ใหม่เนาะแล้วน้องก็ย่อทำ pull back แล้วก็ retest ย่อแต่ว่าเวลาเราอ่านกับภาพรวมที่เราจะหาจุดเข้าเทรดเข้าแล้วพุ่ง stop loss สั้นๆ เข้าแล้วเด้ง อ่านดูโครงสร้างก่อนไล่จากภาพใหญ่ลงมาภาพเล็ก เราจะเห็นว่าจุดนั้นแหละเราต้องตีแนวคมๆนะคะ ทีนี้โครงสร้างราคามันก็บ่งบอกว่ามันมีแรงซื้อกลับแท่งเทียน time frame เอช หนึ่ง มันยืนได้แล้วก่อนที่จะเปิดตลาดบ่ายสองให้ก็รอจังหวะ retest แล้วก็งัดแค่นั้นเอง มีเหตุผลในการเข้าแค่นี้ก็ไม่ได้ตีลังกาใช้เทคนิคอะไรที่ยากนะคะ จากเป็นคนที่เคยพอสมควรอะคือเวลาที่เรียนหรือซื้อคอร์สหรืออะไร เวลาใครบอกอะไรก็ไม่ค่อยฟังหรอก เพราะว่าอะไร เราต้องลองให้เจ็บก่อน แล้วก็ลองให้รู้ก่อนสุดท้ายเรียนยากเต็มไปหมดเลย แล้วก็วนกลับมาอันง่ายๆที่ basic มากๆ อ่านโครงสร้างราคา อ่านจุดรองรับราคา แล้วก็ดูแท่งเทียน ให้ความสำคัญของเรื่องแท่งเทียนพฤติกรรมราคา แท่งติดแนวพฤติกรรม volume แท่ง price action กับตัวหรือการกรอบการเบรกการดูกรอบราคา พวกนี้แหละค่ะ เวลาถ้าเราหาเจอหรือเราเห็นในชุดที่เราจะเล่นให้ถูก section เราจะเข้าแล้วพุ่งนะคะทุกคน แล้วก็เราจะรู้ได้ว่าเมื่อไหร่ที่จังหวะย่อ retest จังหวะที่ต้องรอย่อ retest price action มันเป็นการ confirm ว่าเราจะต้องวาง stop loss ที่มันมีเหตุผลเพื่อที่จะไม่โดน stop loss นั่นเอง ปล่อยให้กราฟมันวิ่งสะบัดเล่นก่อนแล้วมันนิ่งๆ เราหาจังหวะเข้า วิธีการเทรดแอดก็ใช้ประมาณนี้เองนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะมาถึงจุดที่จะตีแนวอย่างมั่นใจนะคะ ให้ทุกคนว่ารอแนวนี้ แนวนี้มันจะพุ่ง มันจะพุ่งด้วยหลักฐานที่อยู่ในกลุ่มแผนเทรดนะคะ แอดก็คือสะบักสะบอมมาพอสมควรเวลาที่เราทำได้แล้วนะคะ เราก็อยากให้คนอื่นได้เห็นวิชาการทำเงินได้เช่นกันเนี่ย เวลาการตีแนวตีอะไรแอดก็นี่แหละค่ะ แบบนี้เลยเดี๋ยวจะมาบอกเหมือนแอดวิเคราะห์กราฟแอดก็จะมาแบ่งปันทุกคนว่าเอ้ยวิธีการตีแบบนี้นะ ทุกคนลองเอาไปตีประยุกต์ใช้ดู เชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องหนึ่งให้กราฟมันแสดงย้อนหลังแล้วกัน แสดงล่วงหน้าไปแล้วกัน เพราะว่าเวลาวิเคราะห์กราฟหรืออธิบาย ทุกคนก็อาจจะมองว่าอ้าวใช่สิกราฟมันเฉลยไปแล้วมันก็พูดได้สิ ทีนี้สถิติในอดีตมันจะเป็นตัวบอกเรา เราต้องเชื่อเท่านั้นนะคะ ต้องมีความเชื่อก่อนนะ ถ้าเข้าวงการนี้นะคะ ถ้าไม่เชื่อก็ไม่สามารถที่จะเทรดได้เช่นกัน แต่ว่าในขณะที่เราจะเชื่ออะไรสักอย่าง เราต้องรู้ก่อนว่าผลที่ทำซ้ำเนี่ยมันทำซ้ำได้ตลอดไปไหม นั่นแหละ พอเรารู้ว่ามันทำซ้ำได้และสามารถที่ทำเงินได้จริงๆ มีสถิติชัดเจน ที่เหลือความเชื่อที่เรามองว่าเดี๋ยวมันมาเทคนิคนี้ท่านี้งัดเลยนะคะ การเสกเงินในอากาศนั่นเอง แล้วก็เรื่องวินัย mindset เรื่องอารมณ์ทุกคนก็ไปปรับเอา เพราะว่าแต่ละคนเนาะในชีวิตประจำวันหรือสภาวะแวดล้อมอะไรต่างๆ ซึ่งในชีวิตมันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าในอดีตก็เคยเป็นคนที่บอกว่าทำงานประจำแล้วก็มาเทรดมาอะไรสุดท้ายก็แบบว่าต้องเติม เงินเดือนออกค่าคอมออกก็ต้องมาเติมนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าโอ้ยเงินมันวิ่งเราอยากได้แล้วก็เจียอะไรหลายๆอย่างเพราะเคลียร์ทุกอย่างลงตัวก็เลยมาเทรดแบบเต็มที่นะคะ แต่ทีนี้การเทรดแบบเต็มที่เนี่ยมันก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยเราว่างมากเกินไป เราก็ต้องหาอะไรทำด้วยนะคะ ทุกคนบางทีเนี่ยแอดก็เคยเป็นคนที่หมกมุ่นกับกราฟมากๆนั่งหน้าจอทุกวันจนเป็นผีบ้า จนแบบว่าหาจุดเข้าเต็มไปหมด เวลาแอดเทรดได้หรือเสียแอดก็จะวางแผนอย่างชัดเจนว่าต้องเล่นวันละกี่แผนวันละกี่ไม้ section section ไหน ควรเล่นไม่ควรเล่นนะคะแอดจะละเอียดและมีวินัยเรื่องพวกนี้มากๆว่าแอดไม่อยากไปเจ็บในอดีตอีกแล้วนะคะ ไว้เดี๋ยวเมื่อไหร่หลังจากที่คอร์สสอนสดได้เสร็จแล้วกันเดี๋ยวแอดจะมาไลฟ์สดแล้วก็พาทุกคนเทรดสดสนุกสนานกันน่าจะมีน้องทองเข้ามาด้วยนะคะ หวังว่านะคะ ทุกคนจะได้เจอแอดในไลฟ์สดแบบเหมือนแต่ก่อนนะคะ เพราะว่าก็ห่างหายจากการไลฟ์สดไปนานพอสมควรเนาะแต่ว่าก็ยังทำคลิปวิเคราะห์กราฟเนาะไลฟ์สดในอดีตก็ยังมีอยู่นะ แต่ว่ามันเป็นคลิปที่มันเป็นการวิเคราะห์กราฟพูดคุยในอดีตไปแล้ว แต่ว่าให้ทุกคนดูคลิปวิเคราะห์กราฟที่มัน run ไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราจะได้เห็นเรื่องราวของกราฟในแต่ละวันที่มันวิ่งไปมันเล่นแนวไหนแนวไหนเบรกเนาะใน มุมมองของแอดแล้วกัน เพราะว่าการวิเคราะห์กราฟก็จะมีคนเก่งมากมายเต็มไปหมดเลยในโซเชียลใน YouTube Facebook ทุกคนก็ลองไปดูที่ถูกจริตและชอบจริงๆ ส่วนตัวเวลาแอดเทรดแอดก็จะนี่แหละโซโล่กับกราฟเปล่า แล้วก็จะมาอธิบายให้ฟัง เพียงแต่ว่าเราอ่านกับแนวอ่านกับพวกแท่งเทียนอ่านอะไรพวกนี้ให้ความสำคัญแท่ง reject แท่งปิดแดงปิดเขียวคืนกินแท่งตีลังกา พวกนี้แหละมันใช้มันใช้ได้ดีเลยนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าถ้าเราไปสำหรับตัวแอดละกัน อ่าเวลาแอดวิเคราะห์แล้วแต่ก่อนเนาะแต่มันจะมีหลายเวอร์ชั่นไงสมัยก่อนนะ confirm ด้วยอะไรบางอย่างแล้วมันไม่ทันนะกราฟพุ่งไปแล้ว แล้วไอ้ตัวนี้ก็เพิ่ง break เพิ่งโค้ง cross กันปรากฏว่าไปเข้า ก็เป็นช่วงที่เขาเก็บกำไรทิ้งไปแล้วนะคะ ก็เลยมาดูว่าเอ๊ะสรุปเราถนัดจริตอันไหนอะไรยังไงก็เทรด breakout ให้มันถูก session นะ แล้วก็ดูทุกต้นชั่วโมงทุกหนึ่งชั่วโมงด้วยจบต้นชั่วโมงให้สังเกตเพราะว่าจะได้ไม่เข้าคร่อมจังหวะ แล้วก็ time frame เอช สี่ จบเมื่อไหร่ก็ดูว่า time frame เอช สี่ อะแท่งเทียนมันจบประมาณไหน จบเป็นอะไร จบบริเวณนี้สำคัญไหมโครงสร้างเป็นขาขึ้นหรือขาลงหรือเปล่า เอาไว้เล่นกับแนวตรงนั้นนะคะ ทีนี้มาต่อ อ่ะเมื่อกี้อธิบายถึง time frame เอช หนึ่ง แล้วเนาะว่าตีแนวเพราะอะไร ทีนี้เหลือจุดเข้าปล่อยเขาวิ่งเล่นไปก่อน ให้เขา breakout ขึ้นไปก่อน ถ้าเป็นแต่ก่อนเอาวิ่งไล่ตามนู่นไป buy ราคาลอย สรุปไป buy แนวต้านแล้วก็เดิน stop loss แล้วก็มาเห็น พอเจ็บซ้ำๆแล้วก็อ๋อชัดเลย รู้เลยรู้เรื่องเลยนะคะ ให้เบรกไปก่อนแล้วก็ปล่อยที่เหลือเดี๋ยวกราฟเป็นตัว confirm บอกเองแล้วก็รอหาจังหวะย่อนะคะ สาเหตุที่งัดตรงนี้นะคะ มันเกิดจากสัญชาตญาณแต่ว่าถ้าเราจะงัดด้วยแท่งเทียนที่มันใหญ่ peak จังหวะย่อตรงนี้ได้ไหมได้เช่นกันก็ได้เช่นกัน stop loss ประมาณสัก สามร้อย กว่าจุดก็เก็บ สอง อาร์ อาร์ ได้เหมือนกัน แต่ว่าเห็นพฤติกรรมราคาเนาะสัญชาตญาณบอกเลยแล้วจุดยอมสั้นมากๆ เพราะว่าโดน stop loss ก็ไม่กลัวนะคะ เพราะว่าแอดมีแผนชัดเจนอยู่แล้วแอดก็เข้าเทรดมา จังหวะที่กราฟเบรกเขียวขึ้นไปอ่ะทุกคนสามารถเล่นได้เช่นกันนะคะอันนี้กราฟก็วิ่งไปชน สอง อาร์ อาร์ แล้วก็ปิดจอนะคะ นี่ก็เป็นการหาจุดเข้าในช่วง London Session มาส่วนตลาดอเมริกานะคะ ตรงนี้ผลลัพธ์ผลลัพธ์ผลลัพธ์ ราคาเนี่ยมันก็วิ่งเล่น เพียงแต่ว่าบางโซนบางจุดเราจะต้องรอ time frame อื่นๆ อย่างเช่น เอช หนึ่ง ปิดเขียวไหม เอ็ม สามสิบ ปิดเขียวไหม เอ็ม สิบห้า ปิดเขียวไหม เพื่อยืนยันกับการเล่นตรงแนวที่เราตีไว้ แต่ว่า ดี อี สี่สิบ เนาะ ถ้าตีส่งแผนไปตรงนี้เมื่อวานจำได้ ให้เพิ่งเห็นกราฟมันเป็นต้นเทรนเนี่ย มันมีโอกาสที่จะพุ่งแรง แล้วถ้าใครงัดมาตรงนี้นะ โอ้โห อ่านจุดออกยังหาที่ออกไม่ได้เลยกราฟมันแรงมาก น้องก็สะบัดเคลียร์เก็บของเนาะ ราคามันก็วิ่งเล่น เพราะว่าถ้ารอหาจังหวะเข้าดีๆนะคะ ถ้าตีเส้นกดราคามันตีไม่ได้เลยนะคะ เห็นไหม ถ้าเรารู้ว่า เอ้ย สองทุ่มครึ่งนะ มันกำลังวิ่งเล่น เราต้องปล่อยมันสักพักหนึ่งก่อน เหมือนจังหวะบ่ายสองไหม ปล่อยวิ่งเล่นสักพักหนึ่งก่อน แล้วดูดีๆว่ามันกลับไปยืนได้ไหม false break หรือเปล่า ถ้า false กลับไปยืนได้หรือเปล่า ถ้า ถ้ากลับไปยืนได้ก็งัดเลยนะคะ ส่งสัญญาณ price action แค่นั้นเอง วิธีการเล่น ทีนี้กราฟก็วิ่งเล่นอย่างเงี้ย เห็นไหม ลักษณะของกราฟค่ะทุกคน อยากจะปล่อยของมากเลย ดูสิ มันยังตีหาจุดออกไม่ได้เลย แต่ว่ามากสุด ถ้าจะเอาจริงๆนะคะ ถ้าสมองไหว ไหวนะ ถือต่อ แปด ห้า หก เจ็ด อาร์ ก็ถือ แต่ว่าอย่างที่บอกว่า สอง อาร์ สำหรับแอดเพียงพอแล้วนะคะ แค่นั้นเองเนี่ยราคาก็วิ่งขึ้นไป ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายแบบถือกาวเนาะ กราฟยังไม่หลุดเสียทรงและอิทธิพลของเทรนมันเป็นเทรนขาขึ้น ในอดีต time frame เอช หนึ่ง เนี่ยมันเกิดการพฤติกรรมการ reject ทำลาย แล้วก็มีแรงซื้อขึ้นตลอด แสดงว่าเรายังอ่านจุดออกไม่ได้ก็ถือต่อแค่นั้นเอง เนี่ยถ้าเราถือกาวเนาะ ถือกาวมโนเนาะ สมมติว่าถือกาว ชีวิตจริงนะคะ แอดก็คงไม่ถือกาวนะคะ เพราะว่าบางทีถือนานๆเวียนหัว อ่านรอบวกยังเวียนหัวเลยว่ามันจะไปติดแนวตรงไหนมา มันจะย่อกลับหรือเปล่านะคะ เนี่ยถ้าใครถือมาเนาะ ถ้าได้ราคาประมาณสักตรงนี้นะคะ แล้วก็ stop loss สั้นๆ ประมาณสัก สี่ร้อย เผื่อเหลือเผื่อขาดต้องเผื่อน้องวิ่งเล่นด้วยนะ ต้องรู้นิสัยน้องด้วยนะคะว่า ดี อี มีนิสัยยังไง ยู เอส สามสิบ ชอบกระชากไหม NASDAQ ร้อยหน้ามึนหรือเปล่า เราต้องรู้เขา ทำให้เรารู้วิธีการวาง stop loss แล้วไม่โดนปล่อยเขาวิ่งเล่นก่อน ให้กระชากเสร็จก่อนแล้วเราเข้าเล่นตามทีหลัง ก็ได้จังหวะต้นเทรนเหมือนเดิม เพราะว่าการ confirm ของแอดมันคือ time frame เอ็ม หนึ่ง การหาจุดเข้าคือภาพใหญ่ แสดงว่าแอดกำลังเทรดในภาพใหญ่อยู่ แต่ว่าชุดเล็กนะ หมูกระทะชุดเล็กเลย คือ time frame เอ็ม หนึ่ง ที่บ่งบอกว่าทุก time frame confirm นะลูกพี่ที่เหลือเราเข้าแค่นั้นแหละ ก็ตั้ง stop loss นะคะ เนี่ยถ้าใครถือมาก็คง ห้า อาร์ อาร์ เนาะ ห้า อาร์ อาร์ ว่าโอ้โห เช้าพอดีนะคะ สำหรับแอดคงถือถึงเช้าไม่ไหว ไม่สามารถที่จะถือข้ามวันได้ เพราะว่า สำหรับแอดนะคะก็ ในอดีตอย่างเช่นเทรดทองมาก่อนเนาะคือข้ามวันเนี่ยปล่อยปล่อยลากนะคะ ทีนี้ก็มองว่ายิงตรงนี้เน้นๆเนื้อเนื้อตาม money management แล้วก็ออกให้ไวที่สุดดีกว่านะคะ เน้นเอาตังค์ได้แล้วก็ถอนแค่นั้นเอง อันนี้ก็เป็นจุดเข้ามาแชร์กันแนวเดิมที่ราคามันเล่นนะจำการเดินทางของเขาเอาไว้ร่องรอยของเสือนะคะ เขามากินน้ำตรงไหนแล้วเราก็แอบดูรอยเท้าของเขามันก็กลับมาที่เดิม ถ้ามันไม่หลุด การที่จะบอกว่าหลุดไม่หลุดดูยังไงแท่งเทียนการกลับตัวหรือแท่งเทียนบางอย่างแอดไม่ได้ใช้กับทุกแท่งนะ มันจะมีแท่งเทียน price action เยอะมากเลยทุกคน แต่ว่าแอดแบ่งแค่มาใช้แค่ บางส่วนเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปอ่านหมดกับทุกแท่งเลยบางทีอาจจะตามไม่ทันขึ้นรถไม่ทันด้วยซ้ำนะคะ ชุดนี้มันเป็นการขึ้นย่อโค้งจะว่า cup with handle ก็ก็ใช่นะ แต่ว่าถ้ามองแค่โค้งตรงนี้ใช่ แต่ถ้ามองไปเป็นแนวต้านใหญ่ เดี๋ยวมันก็โค้งกลับลงมาอีกรอบ ชุดเนี้ยขึ้นให้ไกลขนาดไหนแล้วมันก็ย่อกลับเหมือนเดิม ถ้าราคาขึ้นไปวันนี้นะขึ้น ย่อขึ้นทำลายแล้วก็โค้งมาใหม่ ตรงนี้มันจะมาแค่แนวตรงนี้คมๆ ชุดนี้จังหวะนี้ไม่ควรหลุด กราฟก็จะเป็น cycle เป็นขาขึ้นต่อ นั่นมันยังอยู่ในต้นเทรนนะคะ ดี อี ก็มองหน้าเทรด buy แล้วก็ย่อ buy เวลาย่อเหมือนหนังยางยืดอ่ะ มันจะได้เด็กกลับไปแรงๆนะคะ แต่ถ้าเราจะเทรดสวนจริงๆ ก็ต้องไปดูว่า time frame ใหญ่มีอะไรนัยสำคัญไหมถึงจะเทรดสวนเขา อันนี้ก็เป็นมุมมองการหาจุดเข้าเทรดว่าแอดตีแนวยังไงนะคะ แล้วทำไมถึงต้องมาเป็นแนวตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวแอดจะมาวิเคราะห์กราฟ <coughs> ไว้ให้ทุกคนเทรดในช่วงบ่ายสองนะคะ ไปกันที่ Time Frame Day ดี อี สี่สิบ นะ จริงๆ ทุกตัวดัชนีวันนี้ทรงสวยมากเลยนะคะ วันนี้ก็จะสิ้นเดือนเนาะ จะสิ้นเดือน อ่า วันนี้นะคะ ดี อี สี่สิบ ใน Time Frame Day เมื่อวานปิดเขียวนะคะ อิทธิพลของเทรนก็ขาขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นเขียวแบบแท่งเทียนกลับตัว เป็นแท่งคู่ เป็นตะเกียบไปเลยนะคะ Time Frame เอช สี่ เช่นกัน กราฟก็เป็นขาขึ้น เห็นไหมโครงสร้างมองสบายตา Time Frame เอช หนึ่ง โครงสร้างเป็นขาขึ้น แนวที่จะมาเล่นในวันนี้แนวเมื่อกี้เลยนะคะ ให้ราคาเบรกชุดนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวน่าจะเบรกแหละ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสิบนาที กรณีที่น้องบอกว่าลูกพี่ไม่ลงมาแล้วเป็นเทรนแรงจัดนะ เดี๋ยวให้ไว้สองเผื่อสอง เพราะว่าแอดจะตีแนวส่งนักเรียนจริงก็บ่ายโมง ว่ามันการมันจะวิ่งบ่ายสองเนาะ ตรงนี้น้องจะต้องปิดเขียวแล้วมันไม่มา แล้วให้ทุกคนตีแนวประมาณชุดนี้เลย แล้วรอหาจังหวะย่อ แล้วเล่นจังหวะ retest นะคะ ถ้าเป็นสายแบบเล่น breakout พร้อมกับกราฟเลย ช่วงนั้นโมเมนตัมกราฟต้องแรง แล้ว เอ็ม สิบห้า ต้องส่งเสริมกับเส้น อี เอ็ม เอ อะไรก็แล้วแต่ที่เราเอามา backtest กราฟแล้วมัน win rate ดี เราก็ดูจังหวะแตะโชว์บางทีดีมา เอ็ม ห้า มันก็ไปแล้วอะนั่นแหละเราไว้เล่น breakout แต่ทีนี้มันเป็นภาพใหญ่ไงแล้วต้องรอเบรกใหญ่ retest เล็ก ชุดนี้จะเป็นแนวรับสำคัญ กรณีที่น้องเบรกแนวชุดนี้แนว high ที่ สองสามแปดหนึ่งสามจุดศูนย์ นะคะ แต่กรณีที่น้องไม่เบรกนะคะ น้องบอกว่าย่อแถวๆนี้แหละ แนวรับที่เราจะรอเล่นถ้าตีแนวปกติเลยตามโครงสร้างราคาที่รอกราฟลงมาก็ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวรอหาจังหวะเข้า ชุดนี้เลยน้องแบบน่าจะสะบัดได้ในช่วงตลาดสักบ่ายสองชุดนี้นะคะ ที่ราคา สองสามเจ็ดหนึ่งหกจุดแปด ถึง สองสามหกเก้าเจ็ดจุดสี่ เดี๋ยวรอหาจังหวะ น้องเกิดการ swing low เนาะ swing high reject ย่อไม่ทำ low ต่ำต้นเทรนอยู่เลย งัดโบะขึ้นไปขึ้น reject แล้วนะ แล้วก็มีแบบลีลาสร้างกรอบ retest ไปเห็นไหมคะ ชุดนี้จะเป็นแนวรับสำคัญ ดี อี สี่สิบ แผนเดียวเลยวันนี้ ส่วนแนวต้านข้างบน แล้วก็ยังมีแนวอีกก็เยอะอยู่แต่ว่าถ้าเป็นขาขึ้นไง มันต้องไปเสียเทรนข้างบนก่อนหรือมี price action ก่อนค่อยว่ากัน ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มต้นเทรนเองนะคะ ตอนนี้กราฟเป็นขาขึ้น แต่ขึ้นอะไรแอดไม่รู้นะคะ รู้แต่ว่าเนี่ยมันเป็นต้นเทรนใหม่ๆเลยนะคะ มันยังไปไม่ไกล มันยังไปได้อีกนะ ส่วน ยู เอส สามสิบ มาดูกัน ยู เอส สามสิบ นะจะแชร์แล้วกันเนาะมันเป็นแผนเทรดที่แอดตีแนวราคานี้ไว้เลยนะคะตัวเนี้ย แนวนี้แล้วกันเนี่ยจะนำจำได้เลยตีหก checklist แล้วก็ตีว่าช่วงนี้เดี๋ยวรอ buy ซึ่งราคามันเล่นดึกมากๆเลยรู้สึกว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบหก อ่ะตีไว้วันที่ ยี่สิบหก แต่เอามาแชร์กันวิธีการหาจุดเข้าก็คือ breakout เห็นไหมคะรอกรอบราคาสวยๆขึ้นไปยืนตรงนี้แต่ว่าแนวตรงนี้มันหลุดลงมาเนาะมันก็ผ่านมามันตีหนึ่งแล้วอ่ะถ้าเราจะเล่นใหม่เราก็ต้อง calibrate ตีแนวใหม่แล้วว่าแค่มาแชร์กันว่าตีมุมมองมาจากใน time frame time frame เอช หนึ่ง นะคะบางโซนตี time frame day บางโซนตี เอช สี่ บางโซนตีหนึ่งแล้วแต่ว่าจุดรับราคาจุดไหนที่มันมาเด้งนะคะมันวิ่งมาเล่นนะคะก็สาเหตุที่ตีเลยไม่มีอะไรแนวนี้มันเคยเกิดพฤติกรรมราคาการเอ่อ false break ไว้แทงไว้หลายรอบแล้วก็มี supply ในอดีตที่ถูกจาก จาก supply ถูกทำลายทิ้งกลายเป็นแนวรับแค่นั้นเองนะคะก็มี demand มีแรงซื้อกลับมาแทนก็ตีโดยประมาณที่เหลือก็ลองดูว่าเราจะ confirm ประมาณไหนแท่งเทียนมันก็มีการ ต่อสู้แล้วก็หลุดๆนิดหน่อยนะคะแล้วก็กลับขึ้นไปเขาจะเป็นขาขึ้นแหละเขาก็เบรกขึ้นไปในที่สุดแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันตีหนึ่งแล้วอ่ะพอเช้ามาแล้วก็ตีแนวใหม่แล้วกราฟก็เบรกอันนี้ก็ ถ้าใครเข้าแล้วถือ ถือยาวเนาะนู่นเก็บหลาย อาร์ อาร์ เลยนะคะเก็บหลายเก็บหลาย อาร์ ทีนี้แผนถัดมานะคะแผนถัดมาสาเหตุที่แอดจะเอามาวิเคราะห์กราฟเพราะว่าโครงสร้างมันมองง่ายแค่นั้นเองนะคะจุดนี้เป็นจุดประมาณเอ่อตลาดลอนอ่านิวยอร์กเนาะนิวยอร์กราคาก็ติดแนว breakout retest ถ้าเราจะเล่นชุดเนี้ยนะคะยังไงเราก็มองหน้า buy อยู่แล้วนะโครงสร้างแท่งเทียนมันสะบัดส่งพฤติกรรมราคาว่ามีแรงซื้อตั้งแต่สองทุ่มแล้วแนวรับสำคัญที่น้องไม่ควรหลุดเห็นไหมคะมันจะเบรกทำลายทีละ high ชิดเนื้อชิดไส้ ทุกคนก็สามารถหาจุดเข้าเล่นได้นะรอเบรกแล้วก็ retest แล้วก็ราคาก็พุ่งแค่นั้นเองนะคะนี่ก็เป็นจุดเข้าที่เหลือก็อ่านกับ แนวต้านว่ามันจะไปถึงแนวต้านนัยสำคัญตรงไหนราคาก็วิ่งไกลเลยนี่ก็มาแชร์นี่ก็ไม่มีจุดออกนะเนี่ยจุดง่ายๆนะคะชอบเล่นจังหวะ retest เนาะ breakout retest breakout retest หาจุดเข้าตั้ง stop loss ตรงนี้นะที่มีเหตุผลเนี่ยวิธีการหาจุดเข้าที่เหลือปล่อยว่าใครสามารถเก็บได้กี่ อาร์ อาร์ นะคะหนึ่ง อาร์ อาร์ ก็คือตังเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะว่าลองนึกสภาพดูนะคะอ่าสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หรือฝึกหรือเพิ่งเข้ามาวันนี้เราจะมองว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มันน้อยแต่เมื่อไหร่ที่เราคมยิงคมๆหาจุดเข้าคมๆทำตามแผนทำตามเทคนิคได้วันนั้นแหละค่ะจากหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มันอาจจะกลายเป็นหนึ่งหลอด สิบหลอดแล้วเราก็ยิงแล้วเราอาจจะออกไวมากๆแล้วเผลอๆอยากเทรดแค่แผนเดียวเองเพราะว่า บางทีการเทรดหลายครั้งไม่ได้แปลว่าเรามองเห็นกราฟแล้วทำเงินได้ตลอดนะคะการดูนั่งดูกราฟนานๆเดี๋ยวจะเบลอด้วยซ้ำนะ แค่ถึงวางแผนไว้อย่างชัดเจนไงว่าต้องนั่งกี่โมงถึงกี่โมงเล่นกี่แผนนะคะ เพราะว่าบางทีมันเบลอแล้วอะจุดเข้ามันเต็มไปหมดเลยแค่นั้นเองนะคะ นี่ก็เอามาแชร์กันนะคะ ยู เอส สามสิบ ทีนี้จะมาวิเคราะห์กราฟ ยู เอส สามสิบ เผื่อในช่วงตลาดลอนดอนแล้วก็ตลาดอเมริกาอ่านอนาคตไว้ สอง section เลยนะคะ แต่ว่าต้องไปกันที่ Time Frame Day ก่อนเนาะ Day เมื่อวานปิดเขียวโครงสร้างเป็นขาขึ้น Break High ชุดนี้ได้ที่ในอดีตนี่ reject นานมากสุดท้ายแล้วแบบยื่นเขียวใหญ่แดงเช็คย่อเล็กเขียวไปแล้วเนี่ย Time Frame Day ส่วนใน Time Frame เอช สี่ ก็โครงสร้างก็เป็นขาขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเล่นในตลาดลอนดอนแล้วกัน เล่นในตลาดลอนดอน เอาทีละชุดเนาะ ตลาดลอนดอนนะคะ วันนี้ก็มองเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ แต่ว่า ย่อก็ประมาณสักตรงนี้ เพราะตรงนี้มันเป็นเทรนที่มันมันมีแบบแรงซื้อนิดหน่อยนะ ให้น้องย่อซะหน่อยเนาะ ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราหาจังหวะย่อ buy มันจะได้ตีเส้นกดง่ายๆ แล้วก็ดันราคาขึ้นเนาะ ที่ สี่สามสามสี่สี่จุดศูนย์ ถึง สี่สามสามศูนย์สามจุดแปด โดยประมาณ ส่วนตลาดอเมริกาต้อง calibrate นิดนึง กรณีที่ตลาดอเมริกานะคะ ทุกคน น้องบอกว่ามารับแนวรับที่ตีเอาไว้นะ ปรากฏว่าแท่งเทียนบอกว่าขึ้นยื่นประมาณนี้ ตลาดอเมริกาเนี่ยจะต้องถูก ขยับแนวขึ้นนะ บางโซน เวลาตีส่งแผนเหมือนกันต้องขยับขึ้นกับขยับลง ดูลักษณะโครงสร้างราคาดูความอ่อนแรง ถ้าตลาดอเมริกาเนาะ ลอนดอนส่งเนาะ เขียวปืดขึ้นไป ก็ชุดนี้จะเป็นแนวรับทันทีเนี่ยเขาเรียกว่า buy break out แล้วให้ราคา break retest ภาพเล็กแล้วหาจุดเข้า แต่ตลาดลอนดอนอ่ะชุดนี้ แต่ว่าถ้าแนวอื่นๆถามว่ามีโอกาสลงมาเล่นไหมมีเราต้องดูตารางข่าวด้วยนะ แนวอื่นๆก็ชิดเนื้อชิดไส้ปกตินะคะ เนื้อล่างนะคะ ต้องตีไส้ล่างเพราะมัน reject เอาไว้ชุดนี้ เดี๋ยวราคาจะลงมาเล่นนะ กรณีที่น้องบอกว่าชุดนี้ลงดีกว่ามาเก็บของข้างล่าง ก็ตรงนี้เป็นแนวเหมือนกัน อ่ะ เผื่อไว้สามแนวแล้วกัน ทุกคนก็จะได้ดูประยุกต์ใช้เทรดนะ แค่นี้เอง อันเนี้ยชุดล่างนะก็มองว่าสวยนะ มันเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่า break out มันเหลือจังหวะ retest ใน time frame เอช หนึ่ง มันลักษณะการลงมามันก็เหมือนกันแหละใน time frame เอ็ม หนึ่ง ลงมา ลงมาสองสวิงตีลงได้แล้วก็ตีเส้นกดได้เพียงแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็น time frame เอช หนึ่ง ไง กว่ามันจะวิ่งหนึ่งทีละหนึ่งแท่งหนึ่งแท่งก็ใช้เวลาแต่ว่าอ่านแนวไว้รอ อ่านอนาคตไว้รอ แต่ว่ากราฟเปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยน price action เปลี่ยนในแต่ละวันมันเปลี่ยนไปลักษณะแท่งเทียนมันเปลี่ยนที่มันอาจจะสร้าง supply ลงมาแล้วก็ต้องมาดูอีกทีว่าแนวที่เราจะเล่นน่ะมันคุ้มค่าต่อการเก็บ profit margin หรือเปล่าด้วยนะคะ อื่นๆประยุกต์ใช้ประมาณนี้ค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดว่าตีแนวหาจุดเข้าก็แอดก็จะตีไว้เผื่อประมาณนี้นะ แนวนี้เราเล่นลอนดอน แนวนี้เมื่อไหร่ที่เกิดการเบรกขึ้นยืนก็ follow buy เพราะว่าถ้าเขาเป็นเขาเป็นเทรนแรงนะ อันเนี้ยกราฟก็ ยังเป็นเทรนขาขึ้นที่แบบแรงยังไปได้อีกไกลนะคะ เพราะมันเพิ่ง break time frame day ได้ มันจะไปตรงไหนไปตรงนี้เลย แนวตรงนี้สะดุ้งแน่ๆล่ะตรงนี้แหละนี่นี่ติดทำปากกว้างอยู่นะ แนวชุดนี้ ชุดนี้นะคะ ที่ราคา สี่สามแปดห้าแปด ชุดนี้มันก็จะมี supply มีอะไรด้วยนะคะ ทีนี้แต่ละโบรกเนี่ยก็อาจจะเป็นแนวที่ไม่เหมือนกันทุกคนลองดูประยุกต์ใช้แล้วกัน ว่าจากใน เอ็กซ์ ที บี เหมือนแนวตรงนี้มันจะเหมือนยืนได้แล้วนะคะ แนวตรงนี้มันเหมือนมันยืนได้แล้ว อ่ะ ทีนี้ time frame เอช สี่ เนาะ แนวตรงนี้ก็ถ้าเกิดจะสวนทางเถื่อนนะคะ ทุกคนตรงนี้นะ รอให้ time frame เอช หนึ่ง มีแท่งเทียนกลับตัวก่อนแล้วเราก็กดเจียวสะดุ้งแน่ๆ ตรงนี้แหละ เพราะมันเป็นแนวที่จุดหมุนที่ส่งราคามาทำโลต่ำสุดเลยมันมาไกลมากเลย แล้วไอ้ลูกน้องเนี่ยก็ดันขึ้นไปซะโคตรไกลเลย เดี๋ยวมันก็ไปสะดุ้งตรงนั้นแหละ เพราะใครๆเขาก็ต้องเห็นว่าตรงนี้เป็นแนวต้านเขาต้องเก็บกำไรก่อน น่าจะสะดุ้งได้นะคะ ยู เอส สามสิบ เนี่ยวางไว้เผื่อ โอ้โห สี่แนวเลย มันมีสี่แนวเลยนะคะ ทุกคนลองดูประยุกต์ใช้แล้วกันเนาะ อย่างแนวลอนดอนเนี่ยเชียร์โซนนี้นะคะ ถ้าแนว breakout อเมริกา หรือถ้าน้องเบรกไปเลยก็เชียร์โซนนี้กลายเป็นแนวรับตามตัวเลขตรงนี้เลยนะคะ ยู เอส สามสิบ แนวล่างก็สวยแต่ว่ามาเมื่อไหร่ไม่รู้ เพราะมันไปไกลมากๆเลยแล้วต้องมีข่าวพอสมควร ต่อมา NASDAQ ร้อย NASDAQ หนึ่งร้อย ก็ถ้าการตีแนวหาจุดเข้าเมื่อวานก็แนวนี้ขึ้นย่อ false break ทำแท่งติดแนวแล้วก็ retest แต่ว่าด้วยความที่เขาขึ้นแหลมอย่างเงี้ยแน่นอนว่ามันต้องลงตีลังกาลงท่ายากแน่ๆ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะหาจุดเข้ายังไงดีนะคะ ต้องไล่ time frame day อีกแล้ว ต้องไล่ time frame day จริงๆแอดก็ไล่ month week day แหละ month week day ถึงแม้ว่าแท่งมันจะโครงสร้างไม่ได้เปลี่ยนแต่เราไล่เพื่อให้ดูว่าแนวรับแนวต้านสำคัญมันวิ่งน้องวิ่งไปถึงไหนแล้วนะคะ จะได้ไม่ buy จนเพลินบางทีอาจจะต้องแบบรอย่อยึกรอย่อลึกนะคะทุกคน อ่ะอ่ะพูดไปพูดไปพูดสลับไปผิดพูดผิดไปนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ตัดต่อได้สิ แบบเดินสดเลยนะคะอ่ะ time frame day เนาะ time frame day ก็เมื่อวานปิดเขียวมีแรงซื้อนะคะ มีแรงซื้อแล้วก็สามารถที่จะทำ new high ได้แล้วเนาะน้องก็แบบสวยๆ ขึ้นไปยืนสวยๆ เป็น new high นะคะ แนวนี้ก็ถือว่าเหนียวเอาเรื่องนะคะ กว่าน้องจะขึ้นได้ก็ reject ตลกตัวเองมากเลย <laughs> พูดผิด ตลกตัวเองที่พูดผิดนะคะ แนวเนี้ยมันเป็นแนว reject เนาะในอดีตแล้วเป็นแนวต้านสำคัญแล้วกลับมาเมื่อไหร่นะเด้งกลับแรงแน่ๆนะคะ ถ้าเราจะเล่นในวันนี้ในช่วงตลาดอเมริกา เจอแนวสำคัญแล้ว แนวนี้เลย เดี๋ยวราคาจะกลับลงมานะคะ ชุดนี้เป็นแนว false break ที่น้องทำทิ้งไว้นะคะ ที่ สองสองสามศูนย์ศูนย์จุดสาม ถึง สองสองสองหกหนึ่งจุดแปด เดี๋ยวรอน้องย่อลงมานะคะ แล้วหาจังหวะ buy นะคะ NASDAQ ก็มีมุมมองหาจังหวะเข้า buy นะคะ ส่วนตลาดลอนดอนก็แถวๆเนี้ยค่ะทุกคนไม่ไม่เกินตรงนี้ ถ้าวัดจากด้านตรงนี้มาแนวรับก็ประมาณสัก สองพัน จุด อ่ะ ให้เวลาเขาวิ่งลงมาหน่อย ก็แนวประมาณนี้ไม่ควรที่จะราคาเนี่ยไม่ควรที่จะทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าแล้ว เข้าเงื่อนไขของการเป็นเทรนขาขึ้น แต่ถ้าแนวเด้งแบบว่าตลาดลอนดอนนะ ตลาดลอนดอน ถ้าน้องมาย่ำฐานตรงนี้เนาะ เช่นตรงนี้ swing low แอดจับสวิงตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ เพราะว่า ชุดนี้มันส่งเข้าไปทำ high จับข้างล่างได้เหมือนกันนะคะ แต่จับข้ามให้นะคะ ย่อส่งมาทำ low ไม่ทำ low ต่ำแล้วขึ้น เห็นไหมคะ ตรงนี้ไม่ทำ high แล้วเขาน้องเขาย่อลงมา ตลาดลอนดอนเนี่ย ถ้าจะตีแนวไว้เล่นก็ชุดนี้ จริงๆก็เล่นได้ทั้งสองตลาดอเมริกาลอนดอนไม่ต่างอเมริกาเนี่ย ตลาดอเมริกาที่ตีขยับลงมาเพราะว่าเวลาน้องด้วยวัยรุ่นอเมริกาเนาะมันแรงก็สะบัดต่อสู้กันมันก็บางทีแค่ไส้เทียนลงก็มาลงมาแตะได้อะเนี่ยตลาดลอนดอนนี่ตลาดอเมริกา NASDAQ หนึ่งร้อย ก็แอดให้ไว้สองแผนประมาณนี้มองหน้าเทรด buy นะคะสำหรับใครที่นะคะยังไม่ได้ติดตามแอดหรือผ่านเข้ามาเจอก็สามารถกดติดตามแอดไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมีอะไรก็จะมาแบ่งปันเนาะแล้วก็ใน Facebook เช่นกัน หรือสำหรับใครที่สนใจเรียนคอร์สเทรดดัชนีนะคะก็สามารถทักไปถามได้ในรายละเอียดนะคะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีรู้สึกว่าจะเป็นวันที่อ่าสามสิบวันจันทร์วันนี้ก็วันศุกร์แล้วขอให้วันนี้เป็นวันที่ทุกคนเทรดได้กำไรปังๆนะคะแล้วก็เทรดได้กำไรเยอะๆนะคะบ๊ายบายค่ะ